มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ทะเบียนรถมงคล เคลื่อนย้ายสรีระสังขารหลวงพ่อกำจัด ผู้สื่อข่าวรายงานว่าหลวงพ่อกำจัดสุจิตโต เกจิชื่อดังแห่งวัดป่าสักอำเภอมโนรม จังหวัดชัยนาท ละสังขารเมื่อเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบหกนาที วันนี้ สิบสี่ มิถุนายนนะคะ ด้วยโรคมะเร็งปอดณโรงพยาบาลรวมแพทย์ชัยนาท สิริอายุ หกสิบ ปี เก้า เดือน ห้า วันค่ะ ล่าสุดนะคะ สิบห้า มิถุนายน เวลา แปดนาฬิกา ทางคณะกรรมการวัดศิษยานุศิษย์ทหาร ร่วมกตัญญู แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมขบวนเคลื่อนย้ายสรีระสังขารกลับที่วัดป่าสัก เพื่อประกอบตามพิธีกรรมทางศาสนา ท่ามกลาง สาธุชนแล้วก็ลูกศิษย์กว่า ห้าร้อย คนมารอรับศพนะคะ โดยทางวัดจะจัดทำบำเพ็ญกุศลจำนวน หนึ่งร้อย วัน ภายหลังจากเสร็จสิ้นพิธีนะคะ ประชาชนต่างก็เดินไปยังแผงค้าสลากกินแบ่งรัฐบาล หาซื้อเลขที่เกี่ยวข้องกับหลวงพ่อกำจัด ได้แก่อายุ หกสิบ ปี ละสังขาร ยี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบหก นาฬิกา วันที่ สิบสี่ มิถุนายน แล้วก็เลขที่เคลื่อนย้ายเป็นรถตู้ของโรงพยาบาลเลข สองห้าหกศูนย์ ซึ่งเลข หกสิบ นั้นตรงกับเลขอายุของหลวงพ่อกำจัดอย่างไม่น่าเชื่อค่ะ สำหรับหลวงพ่อกำจัดนั้นเป็นเกจิดังภาคกลาง สายธรรมยุทธ์นะคะ ที่มีลูกศิษย์นับถือเกือบทั่วประเทศนะคะ เด่นดังเป็นเรื่องวัตถุมงคล แคล้วคลาดปลอดภัย ปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย กำจัดสิ่งอัปมงคลในชีวิตนะคะ พรมน้ำมนต์ อาบน้ำมนต์ แล้วก็สะเดาะเคราะห์ ต่อชะตาเจิมพาหนะ แล้วก็แคล้วคลาดวัตถุมงคล แต่ละรุ่นออกมานั้นแทบจะจองหมดวัดกันเลยทีเดียวค่ะ ส่วนประวัติของหลวงพ่อกำจัดสุจิตโตนั้นท่านเกิดเมื่อวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสาม ที่อำเภอกงไกรลาศจังหวัดสุโขทัย โยมพ่อเป็นชาวอำเภอภาชี จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ตอนที่โยมพ่อของหลวงพ่อบวชนั้น พระรวยเป็นกรรมวาจาจารย์ หรือหลวงพ่อรวยวัดตะโก อยุธยา ซึ่งโยมพ่ออายุตอนนี้ก็ แปดสิบสาม ยังคงมีชีวิตอยู่โยมแม่เป็นชาวตำบลห้วยกรดพัฒนานะคะ อำเภอสังขบุรี จังหวัดชัยนาทค่ะ หลวงพ่อกำจัดได้บรรพชาอุปสมบทณวัดเทพกุญชร วราราม อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี พระอุปัชฌาย์พระมงคลธรรมภานี หรือว่าหลวงปู่มัง ศิษย์ของหลวงปู่มั่น หลวงปู่อ่ำ อดีตเจ้าคณะจังหวัดลพบุรี เจ้าอาวาสวัดเทพกุญชรวราราม พระกัมมาวาจาจารย์ พระครูพรหมจริยธร เจ้าอาวาสวัดมณีชนขันธ์ลพบุรีค่ะ หลวงพ่อสังกัดนิกายธรรมยุตนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ